กูจะตายนะ
เคมาขวาก่อนเคมาขวาก่อน
ขวาเลย
มันเยอะ จอกพ่อมึงไอเด็กเหี้ยต่อยกับกูป่ะให้ซาต่อยกูป่ะ รีกะลี่แม่ขายหีอีเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยเสียงเด็กมันมาเอ้ย ให้มันต่อยข้างนอกกันได้ป่ะไอ้เหี้ยแม่เสียงเด็กด่าแม่กูนะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยเหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
หน้าพี่ตัวนึง ไอ้บูมตายบูมตาย
เฮ้ยมึงขอกลางหน่อยดิ
กดไม้แล้วกดไม้แล้ว
ไอ้เหี้ยต่อตายเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมึงรู้จักว่าดีเฮดอ่ะ
ตายเหี้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่ใช่
เจ็บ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 มันเจ็บมาก
พรีเมียม เซิร์ฟหนึ่งปะ
เซิร์ฟหนึ่งหกสิบคนเลยนะไม่ใช่หรอก
เซิร์ฟสิบเซิร์ฟสิบกับเซิร์ฟเจ็ด
ธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาไม่มีไม่ธรรมดาไม่มี
ตายควย
ว่าเซิร์ฟเจ็ดว่ะ
เจ็ดลง
เซิร์ฟเจ็ด
ควยพ่อ
ไม่ไม่ว่ามันลง
กะลี่แม่ขายหี
เซิร์ฟเจ็ดกับเซิร์ฟหก
มีสิบเก้าคนนะเซิร์ฟอ่ะ
กูจะเอาสไน
เซิร์ฟเจ็ดเซิร์ฟเจ็ด
ลงไม่ใช่
ก็มาขับรถหน้ากูก็
ล็อกล็อกล็อกบนหลังคาก่อนล็อกบนหลังคาก่อนปอนมีบ้านบนหลังคาด้วย
ไม่มีหลังคาไม่มีจอดรถหน้ากู หลังคาไม่มีไม่ว่าจะขึ้น
หนีแล้ววิ่งหนี
วิ่งหนีวิ่งหนี
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไหนพี่เซิร์ฟไหน
ตามมาตามมาเต็มเลย
ถ้ามาเต็มเลยพี่ให้มึงตีพี่มาไป
ตีไปแล้ว
ตัวไหน
ตายหนึ่ง
ตี
ตายสอง
ถอยกันไปแดง
ตายสาม
ที่เหลือมีแต่มือพี่ไม่มีมือก
ระจอกไอ้เหี้ย
พี่วิ่งกลับมาโดดแล้วพี่วิ่งกลับมาโดดแล้ว
เฮ้ยไอ้ต้อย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 อยู่หน้ากู
พี่ว่าตายเหรอ
ตาย
อย่ารับตีกูดิ
ไอ้มันดีอยู่หน้าพี่
ไอ้ตอน
เฮ้ยกูค้าง ตายตาย ตายเหี้ยกระจอก
ถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่นพ่อมึงให้ด้วย
เพื่อนจ้าเลยเพื่อนเพื่อนจ้าสองคนไหวหวังไอ้กูไปดิ
เริ่มไหนเจอยัง
กูไปต่อดิ
แตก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  สวยกูตายควยใครยิงกูวะไอ้เก้าสูงใครวะเพื่อนเรายิงกูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
หลังคาเหลืออะไร
อุ้ยกูตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหแม่งมาชิกอยู่แล้ว
ตัวในบูยิง
ไอ้บอกกับเด็กเคียน
ตายสาม
ตีมันเนี่ย
เก็บบอลดิเก็บบอลดิ ตายสี่